ฝ่าวงล้อมตอนที่หนึ่ง เป็นเวลาเกือบสิบนาทีที่เสือใบนั่งอยู่ในห้องรับแขกอันหรูหราเพื่อรอคอยพบท่านเจ้าคุณประมวลวิธีกิจคหบดีผู้มั่งคั่งคนหนึ่งเจ้าของบ้านหลังนี้จอมโจรแต่งกายแบบสากลชุดสีขาวนั่งสงบเสงี่ยมอยู่ตามลำพังกระทั่งสุภาพบุรุษผู้สูงอายุร่างแบบบางคนหนึ่งพาตัวเข้ามาในห้องรับแขก ท่านผู้นี้คือเจ้าคุณประมวลนั่นเองท่าทางของท่านภาคภูมิใบหน้าอิ่มเอิบมีสง่าบอกความมียศถาบรรดาศักดิ์ขณะที่เจ้าคุณมองเขาอย่างตื่นตื่นเสือใบก็ยกมือไหว้ท่านทันทีสวัสดีครับใต้เท้าครับ ธนบดีผู้เฒ่ารับไหว้ยิ้มให้เขา เออสวัสดีคุณเออเรวัตครับ ชายชราทรุดตัวนั่งบนโซฟาริมหน้าต่างสาวชายรูปงามคนหนึ่งถือถาดใส่เครื่องดื่มเดินเข้ามาในห้องจัดวางไว้เรียบร้อยแล้วกลับออกไปท่านเจ้าของบ้านนึกไม่ออกว่าเสือใบผู้นี้เป็นใครท่านเลื่อนหีบบุหรี่ให้เขาเชิญเขาสูบบุหรี่แล้วกล่าวถาม คุณมีธุระอะไรเหรอขอโทษเถอะผมนึกไม่ออกจริงๆเคยรู้จักคุณที่ไหนแต่นามคุณดูเหมือนผมเคยได้ยิน <laughs> คุณโจรหัวเราะกระผมกับใต้เท้าไม่เคยรู้จักกันหรอกครับ <laughs> อ๋องั้นเหรอแล้วคุณมีธุระอะไรเกี่ยวกับผมล่ะเสือใบกล่าวกับเจ้าคุณประมวลอย่างนอบน้อมกระผมมีข่าวร้ายมาเรียนให้ท่านใต้เท้าทราบครับ เจ้าคุณประมวลขมวดคิ้วยนข่าวร้ายข่าวร้ายของผมครับถูกแล้วแต่ว่าใต้เท้าไม่ควรตระหนกตกใจเกินไปถ้ากระผมจะเรียนให้ทราบว่ามีคนร้ายคณะหนึ่งจะเข้าปล้นบ้านใต้เท้าในคืนวันนี้และจะทำการปล้นอย่างเงียบที่สุด ใบหน้าเจ้าคุณประมวลซีดเผือดลงทันทีใจเต้นระทึกผิดปกติ ผมจะถูกปล้นแย่ละลูกชายผมเขาก็ไม่อยู่เสียด้วยขอโทษคุณเป็นนายตำรวจเหรอครับไม่ได้ครับใต้เท้าโปรดอย่าเพิ่งซักกระผมเลยกระผมรีบมาเรียนให้ใต้เท้าทราบด้วยความหวังดีต่อใต้เท้าเพราะใต้เท้าเป็นธนบดีที่ตั้งมั่นในสุจริตธรรมใต้เท้าประกอบอาชีพอย่างที่เรียกว่าสัมมาอาชีพกระผมเป็นห่วงใต้เท้าเมื่อทราบข่าวนี้จึงรีบมาหาใต้เท้าทันที เจ้าคุณประมวลจ้องตาเขม็งมองดูเขา ขอบคุณมากคุณเรวัตผมจะไม่ลืมความกรุณาของคุณเลยโปรดเล่ารายละเอียดให้ผมฟังหน่อยเถอะพวกโจรคณะไหนที่มันจะปล้นผมผมจะได้รีบแจ้งให้ตำรวจทราบขอความอารักขาจากเขา คุณโจรเล่าให้เจ้าคุณประมวลฟังทันทีเรื่องคนร้ายที่จะเข้าปล้นเจ้าคุณประมวลในตอนดึกวันนี้นั้นเป็นพวกอันธพาลถิ่นฐานอยู่ทางบางรักเขาล่วงรู้แผนการปล้นนี้ก็เพราะคนของเขาคนหนึ่งรู้จักคุ้นเคยกับพวกโจรการปล้นจะเริ่มในตอนดึกสงัดคืนวันนี้ชั่วโมงใดชั่วโมงหนึ่งตอนสุดท้ายเขากล่าวว่า ใต้เท้าคงตกใจมากหากกระผมจะแสดงตัวให้ทราบว่ากระผมเป็นใคร เจ้าคุณประมวลมองดูเขาอย่างกลัวๆท่านไม่อาจทราบได้ว่าขุนโจรผู้นี้มีเจตนาต่อท่านจริงหรือเปล่า บอกผมหน่อยเถอะคุณเรวัตถ้าคุณไม่ใช่ตำรวจคุณเป็นใครคุณเป็นอะไร เสือใบยิ้มเล็กน้อย กระผมเป็นมิ่งขวัญคนจนและเป็นมิตรที่ดีกับผู้ที่ตั้งมั่นอยู่ในสุจริตธรรมอย่าตกใจไม่ต้องกลัวกระผมนะครับใต้เท้าใต้เท้าคงนึกออกหากกระผมจะเรียนว่ากระผมเป็นโจร เจ้าคุณประมวลตกตะลึงพรึงเพลิดเม็ดเหงื่อปรากฏที่ใบหน้าอันซีดเผือดของท่านทันทีเสือใบ เจ้าคุณประมวลอุทานออกมาดังๆครับผมกระผมคือเสือใบกระผมเป็นมิตรที่ดีของใต้เท้าไม่ต้องกลัวผมครับโปรดทำจิตให้สบายเจ้าคุณประมวลอกสั่นขวัญหายรู้สึกตัวเหมือนหัวใจของท่านจะหยุดเต้นท่านบอกกับตัวเองว่าในชีวิตของท่านท่านไม่เคยได้รับความตระหนกตกใจเหมือนครั้งนี้เลยคุณ คุณเรวัต ท่านพูดตะกุกตะกักสั่นเครือผมผมผมตื่นเต้นจนแทบพูดอะไรไม่ได้แล้ว คุณโจรยิ้มให้เจ้าคุณประมวลโปรดมั่นใจเถอะครับกระผมมาหาใต้เท้าฐานมิตรกระผมนำข่าวร้ายมาเรียนให้ทราบนอกจากนี้กระผมยังยินดีช่วยเหลือใต้เท้าป้องกันชีวิตและทรัพย์สมบัติใต้เท้าให้รอดพ้นจากเงื้อมมือโจร ใบหน้าเจ้าคุณประมวลค่อยแช่มชื่นขึ้นถึงแม้ท่านจะตื่นเต้นตกใจเมื่อได้เผชิญหน้ากับขุนโจรแต่เมื่อท่านนึกถึงพฤติการของกองโจรเชิ้ตดำที่ตั้งตัวเป็นปรปักษ์แต่เฉพาะคนมั่งมีที่รีดนาทาเล้นคนจนท่านก็โล่งใจ คุณเรวัตผมขอขอบคุณคุณอีกครั้งแต่รับตามตรงผมตื่นเต้นมากทีเดียวไม่นึกไม่ฝันว่าผมกับคุณจะได้พบกันคุณจะช่วยเหลือผมเลยครับครับผมถ้าใต้เท้าอนุญาตกระผมจะนำเชิ้ตดำในบังคับบัญชาของผมสักสองสามคนมาซุ่มดักรับมือพวกโจรที่บ้านใต้เท้าในคืนนี้ เจ้าคุณประมวลรีบพูดกับเขาทันที ผมอนุญาตคุณเรวัตผมจะต้อนรับคุณและบริวารคุณอย่างเต็มที่ทีเดียวขอให้ไว้ใจคนในบ้านนี้ทุกคนจะไม่แพร่งพรายความจริงเรื่องนี้ให้ใครทราบเลย ดีแล้วครับถ้าเช่นนั้นราวสองทุ่มคืนนี้กระผมจะมาพบใต้เท้าในนามเสือใบกระผมขอรับรองว่าเชิ้ตดำจะช่วยป้องกันชีวิตและทรัพย์สมบัติของใต้เท้าสุดความสามารถกระผมไม่มุ่งหวังการตอบแทนอะไรจากใต้เท้าเลยต้องการช่วยเหลือสนับสนุนคนมีเงินที่สร้างความมั่งมีด้วยน้ำพักน้ำแรงของตนไม่เบียดเบียนขูดเลือดขูดเนื้อคนจน เจ้าคุณประมวลนิ่งอึ้งมองดูขุนโจรอย่างชื่นชม คุณเป็นโจรที่ได้รับความเคารพจากผมด้วยน้ำใสใจจริงผมจะไม่ลืมความกรุณาของคุณเลย ต่างคนต่างมองดูหน้ากันและยิ้มให้กันขุนโจรสนทนากับท่านเจ้าของบ้านอีกสักครู่หนึ่งก็ลากลับเจ้าคุณประมวลตามออกมาส่งเขาที่หน้าตึกเสือใบไม่ได้เป็นจอมโจรที่น่ากลัวดังที่ท่านคิดเลยเขาเป็นสุภาพบุรุษคนหนึ่งพูดจาเรียบร้อยบุคลิกลักษณะสง่าผ่าเผยยิ่งนัก ดวงจันทร์คืนข้างแรมเพิ่งโผล่พ้นขอบฟ้ามันเป็นเวลาหนึ่งนาฬิกาของวันใหม่มักกะสันอยู่ในความเงียบอากาศต้นเหมันค่อนข้างหนาวเย็นบ้านเจ้าคุณประมวลเงียบสงัดแต่ภายในบ้านอยู่ในสภาพเตรียมพร้อมขุนโจรสิริและบริวารเชิ้ตดำอีกสามคนแอบซุ่มอยู่ตามจุดต่างๆเขามาถึงบ้านเจ้าคุณประมวลเมื่อเวลา ยี่สิบนาฬิกาตรงและได้รับการต้อนรับจากเจ้าของบ้านเป็นอย่างดี เวลาผ่านพ้นไปตามลำดับเข็มนาฬิกาพรายน้ำที่ข้อมือเสือใบบอกเวลาหนึ่งนาฬิกาสิบนาทีเขากับผู้ช่วยของเขานั่งอยู่ในที่มืดข้างเรือนต้นไม้บนเก้าอี้สนามตัวหนึ่งทอมสันวางบนตักคนละกระบอกทั้งสองไม่ใคร่จะได้พูดอะไรกันกระทั่งรถยนต์คันหนึ่งแล่นมาหยุดนอกรั้วบ้านเจ้าคุณประมวลคุณโจรกล่าวกับผู้ช่วยของเขาเตรียมพร้อมคุณสิริครับผมผมพร้อมแล้วจากแสงสลัวของดวงจันทร์เสือใบกับสิริต่างทอดตามองไปหน้าบ้านสักครู่ทั้งสองแลเห็นชายฉกรรจ์กลุ่มหนึ่งมุดรั้วผู้ระหงทยอยกันเข้ามาในเขตบ้านจำนวนทั้งหมดนับได้หกคนทุกคนแต่งกายกลืนความมืดมีปืนยิงเร็วและปืนพกถืออยู่ในมือ คุณโจรกับผู้ช่วยเขาต่างยึดที่มั่นคนละแห่งเสือใบอาศัยกองอิฐเป็นที่กำบังตัวสิริยึดมะขามใหญ่ต้นหนึ่งสองเสือประทับปืนกลมือเตรียมพร้อมและนิ่งเฉยกระทั่งพวกโจรเคลื่อนขบวนใกล้เข้ามายังตัวตึกด้วยความระมัดระวัง ถึงแม้แสงเดือนไม่แจ่มจรัสเหมือนคืนข้างคืนก็ยังมองเห็นตัวกันถนัดพวกโจรเข้ามายืนชุมนุมกันใต้ต้นไม้ใหญ่ด้านขวาของตัวตึกคงใช้เวลาปรึกษาหารือกันเสือใบแกล้งผิวปากเป็นเสียงสั้นๆติดต่อกันสามครั้งแล้วร้องตะโกนขึ้นวางอาวุธให้หมดในนามแห่งเจ้าหน้าที่ ทันใดนั้นพวกโจรก็ตอบคำพูดของเสือใบกลับมาด้วยปืนยิงเร็วด้วยกระสุนสองสามนัดที่เฉียดเข้าไปยังหวุดหวิดเสียงปืนยิงเร็วทางฝ่ายเชิ้ตดำก็แผดขึ้นบางบริวารขุนโจรสามคนที่แอบอยู่ในที่กำบังอันมิดชิดต่างปล่อยกระสุนไปยังพวกโจรยังความระส่ำระสายให้บังเกิดขึ้นแก่พวกโจรทั้งหกคนนี้เสือใบเหนี่ยวไกปล่อยทอมสันออกไปสองชุดถูกโจรสองคนล้มกลิ้งมองแลเห็นได้ถนัดแล้วอีกสองคนก็ถูกสเตนของกลุ่มเชิ้ตดำพังงะหงายมันเป็นการต่อสู้ที่ปิดฉากลงเพียงสิบวินาทีเท่านั้นเองพวกโจรที่เหลือเพียงสองคนวิ่งหนีไปทางประตูใหญ่หน้าบ้านบริวารเชิ้ตดำทั้งสามยกปืนยิงเร็วขึ้นยิงกลาดไล่หลังกระสุนถูกร่างกายทะลุปลุกพลุนล้มกลิ้งอยู่ที่สนามหญ้านั่นเองหกชีวิตเป็นเหยื่อเชิ้ตดำไปแล้วอย่างง่ายดาย เสียงปืนเงียบลงแต่ชาวบ้านมักกะสันตระหนกตกใจไปตามๆกันเสือใบพาผู้ช่วยเขาออกจากที่ซ่อนบริวารทั้งสามคนทยอยกันออกมาคุณสิริช่วยตรวจดูสิคนไหนยังไม่ตายช่วยกันอุ้มมันขึ้นบนตึกจะได้ช่วยเหลือกันอาวุธทุกกระบอกยึดไว้เป็นประโยชน์กับเราต่อไป พูดจบเขาก็เดินไปที่ตัวตึกร้องตะโกนเรียกเจ้าคุณประมวล แต่เท้าครับปลอดภัยแล้วครับ ไฟฟ้าร้อยแรงเทียนหน้าตึกเปิดสว่างจ้าจากนั้นบานประตูก็เปิดออกเจ้าคุณประมวลสวมเสื้อนอนมือถือปืนกระบอกหนึ่งเดินตัวสั่นงันงกออกมามันหนีไปแล้วแล้วคุณเลวัตท่านพูดเสียงสั่นเครือเสือใบยิ้มให้ท่าน กระผมเข้าใจว่าตายหมดทั้งหกนั่นแหละครับเจ้าคุณประมวลทอดสายตามองไปข้างหน้าแล้วท่านก็ยกมือตบบ่าเขาเก่งมากคุณเลวัตพวกคุณมีใครบาดเจ็บบ้างหรือเปล่าเปล่าครับทุกคนปลอดภัยมันเซ่อมาเข้าทางปืนเรายืนรวมกลุ่มกันเสียด้วยใต้เท้าปลอดภัยแล้วครับแต่กระผมเสียใจที่ต้องกราบลาใต้เท้าไปเดี๋ยวนี้ก่อนเจ้าหน้าที่ตำรวจจะมาถึงคืนชักช้าก็ผมจะได้รับเคราะห์ไปด้วยสองสามนาทีนี้ตำรวจกองตรวจที่ได้ยินเสียงปืนคงมาที่นี่ครับเจ้าคุณประมวลจับแขนเขาไว้ เดี๋ยวก่อนคุณเลวัตเล่าเรื่องนี้ผมควรจัดการอย่างไรต่อไป คุณโจรนิ่งคิด โทรศัพท์ครับโทรไปแจ้งตำรวจให้เจ้าของท้องที่ทราบแล้วผมจะติดต่อหรือพบคุณได้ที่ไหนคุณมีบุญคุณต่อผมเหลือล้นผมควรตอบแทนพระคุณคุณและพวกเชิ้ตดำบ้าง <laughs> ไม่จำเป็นหรอกครับใต้เท้ากระผมกราบเรียนไปแล้วก็ผมช่วยเหลือใต้เท้าโดยไม่ต้องการสิ่งใดตอบแทนหากใต้เท้าไม่ลืมและนึกถึงผมเมื่อไหร่โทรไปคุยกับผมได้ครับหมายเลขโทรศัพท์ผมสาม สาม แปด เก้า สาม สามแต่ขอโปรดรักษาเป็นความลับด้วยนะครับเจ้าคุณประมวลพยักหน้าทราบ สาม สาม แปด เก้า สาม สามอ้าวผมจำได้แล้วผมยอมตายเสียดีกว่าที่ผมจะยอมบอกหมายเลขโทรศัพท์คุณให้คนอื่นทราบ คุณโจรหันมาทางสิริซึ่งเขามายืนข้างๆเขาว่าไงคุณสิริตายหมดครับทุกคนถูกกระสุนปืนของเราคนละหลายนัดถูกที่สำคัญทั้งนั้นครับที่อย่างนั้นให้มันตายอยู่นั่นแหละกว่าเจ้าหน้าที่เขามาจัดการต่อไปรีบกลับเถอะคุณสิริ สองเสือต่างยกมือไหว้เจ้าคุณประมวลเจ้าคุณยื่นมือให้เสือใบและสิริสัมผัสแล้วพึมพำให้ศีลให้พรเขาต่อจากนั้นเสือใบก็นำบริวารเขาออกทางหลังบ้านเจ้าคุณประมวลซึ่งปลอดภัยกว่าออกถนนใหญ่หน้าบ้านเพราะเกรงจะปะทะตำรวจเข้า เสือใบทำข่าวคลึกโครมอีกแล้วขุนโจรช่วยธนบดีผู้มั่งคั่งให้รอดพ้นจากการถูกปล้นเชิ้ตดำปะทะพวกโจรอย่างทรหดในบ้านพระยาประมวลพวกโจรถูกเสือใบกับบริวารยิงตายราบหัวหน้าโจรเป็นนักเลงมีชื่อเสียงแห่งหนึ่งถูกกระสุนทอมสันสามนัดหลังเสือใบปราบโจรราบคาบแล้วก็พาบริวารหลบหนีไปจากบ้านพระยาประมวลก่อนเจ้าหน้าที่ตำรวจจะไปถึงหนังสือพิมพ์รายวันลงข่าวกันอย่างคลึกโครมสดุดีความเก่งกล้าสามารถของเสือใบและจบลงด้วยการตำหนิเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ไม่สามารถปราบปรามกองโจรเชิ้ตดำได้ที่กองตำรวจสันติบาลบางตาประตูห้องท่านผู้บังคับการกองปราบพิเศษถูกผลักออกช้าๆนายร้อยตำรวจเอกร่างสูงใหญ่เจ้าของใบหน้าคมคายคนหนึ่งพาตัวเข้ามาในห้องในเวลาเดียวกับที่ท่านผู้บังคับการกองปราบพิเศษเงยหน้าขึ้นมองดูเขา อ๋อมาโนชมานี่เร็วมีงานชิ้นโบแดงให้คุณทำร้อยตำรวจเอกมาโนชชิดเท้าตรงก้มศีรษะกระทำความเคารพผู้บังคับบัญชาของเขาด้วยวินัยอันดีงาม ผมพร้อมปฏิบัติตามคำสั่งท่านผู้บังคับการแล้วครับ พันตำรวจเอกหลวงปราบพานชนยิ้มให้อัศวินมือหนึ่งของกองปราบพิเศษนั่งสิมาโนชฟังผมท่านพูดอย่างร้อนรนไอ้ใบคงติดกับเราคราวนี้ผมจดหมายถึงหัวหน้ากองช่างโทรศัพท์กรมไปรษณีย์ขอให้เขาช่วยเหลือทางราชการให้สำรวจเป็นพิเศษให้จัดพนักงานโทรศัพท์คอยดักฟังโทรศัพท์จากบ้านท่านเจ้าคุณประมวลผมเชื่อว่าอย่างไรเสียเจ้าคุณต้องติดต่อกับเสือใบอีกฐานที่เสือใบมีบุญคุณกับท่านแล้วท่านผู้บังคับการก็ชี้มือลงบนจดหมายราชการฉบับหนึ่งซึ่งท่านได้รับเมื่อสักครู่นี้ คุณมาโนชหัวหน้ากองช่างโทรศัพท์มีหนังสือด่วนรับเฉพาะมาถึงผมบอกว่าเก้านาฬิกาวันนี้เองเจ้าคุณประมวลพูดโทรศัพท์ไปถึงเสือใบใจความว่าท่านยินดีจะจ่ายเงินให้เสือใบ สามหมื่น บาทเป็นการตอบแทนที่เสือใบช่วยป้องกันชีวิตและทรัพย์สมบัติท่านแต่เสือใบตอบปฏิเสธพนักงานดักฟังข่าวได้ฟังการโต้ตอบตลอดเวลาหมายเลขโทรศัพท์เสือใบสาม สาม แปด เก้า สาม สามอยู่ตำบลบางกะปิเอ้าคุณอ่านรายละเอียดในจดหมายนี้ดูผู้เช่าโทรศัพท์รายนี้นามนายนิวัฒน์ซึ่งนายนิวัฒน์ก็คือเลวัฒน์ไอเสือใบนั่นเอง อัศวินผู้พิชิตโจรเอื้อมมือรับจดหมายจากกองช่างโทรศัพท์มาจากท่านผู้บังคับการเขาอ่านดูข้อความในนั้นด้วยความสนใจอ่านจบก็ส่งคืนให้หลวงปราบ ท่านผู้บังคับการจะจัดการอย่างไรต่อไปครับ หลวงปราบออกคำสั่งทันทีคุณรีบไปบางกะปิเดี๋ยวนี้ปลอมตัวเป็นพลเรือนสืบหาบ้านเจ้าของโทรศัพท์สามสามแปดเก้าสามสามให้ได้เอาจดหมายนี่ไปด้วยเพราะมีรายละเอียดตำบลที่อยู่หมายเลขบ้านผู้ใช้โทรศัพท์รายนี้นี่แจ้งไว้แล้วผมจะเตรียมระดมกำลังไว้ให้พร้อมหากคุณสืบทราบได้แน่นอนว่าที่นั่นคือรังเชิ้ตดำขอยืมโทรศัพท์จากบ้านใหญ่ๆแถวนั้นโทรมาถึงผมผมจะยกกำลังตำรวจมุ่งตรงไปไอ้ใบเสร็จราวคราวนี้พรรคพวกมันมีอยู่อย่างมากก็ราวยี่สิบคนเข้าใจคำสั่งผมหรือยังครับผมเข้าใจแล้วครับดีมากงั้นรีบไปโดยเร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้ผมจะสั่งเตรียมกำลังเดี๋ยวนี้ถ้าหากที่นั่นเป็นรังเสือใบเราต้องจับมันได้อย่างไม่มีปัญหาขอให้โชคชัยและความสำเร็จจงประสบแด่คุณขอบคุณครับ แล้วมาโนชก็ก้มศีรษะกระทำความเคารพท่านผู้บังคับการครั้งหนึ่งแล้วรับจดหมายนายช่างโทรศัพท์มาถือไว้ก่อนเดินออกไปจากห้องเต็มไปด้วยความภาคภูมิใจและความหนักใจและคนด้วยความตื่นเต้นเขารู้ดีว่าเสือใบคือยอดขุนโจรเป็นจอมโจรที่เฉลียวฉลาดและกล้าหาญมีสติปัญญาความรู้สูงสามารถเอาตัวรอดไปได้ทุกครั้งคล้ายกับมีอภินิหารอย่างน่าประหลาดในชั่วโมงนั้นเองขณะที่ท่านผู้บังคับการกองปราบพิเศษกำลังดูสำนวนการสืบสวนผู้ต้องหาคดีฝิ่นเถื่อนรายหนึ่งเสียงกริ่งโทรศัพท์บนโต๊ะก็ดังกังวานขึ้นหลวงปราบเอื้อมมือหยิบโทรศัพท์ขึ้นแล้วพูดทันที ฮัลโหลกองปราบพิเศษนั่นที่ไหน บ้านนายกเสียงขอรับก็ผมมาโนชพูดครับ มาโนชผู้บังคับการร้องขึ้นดังๆได้ความว่ายังไงก็ผมพบรังเสือใบแล้วครับบ้านที่นายช่างโทรศัพท์กล่าวถึงนั่นเองอยู่ข้างๆบ้านนายกเสียงอยู่ซอยใกล้กันติดต่อถึงกันได้บ้านเจ๊กหาบกาแฟบอกกับผมว่าบ้านหลังนั้นมีชายฉกรรจ์หลายคนแต่งกายชุดดำนอกจากนี้คนในบ้านนายกเสียงนี่ก็ยืนยันกับผมว่าบ้านหลังนั้นเป็นซ่องโจรแน่ๆไม่ต้องสงสัยว่าผู้บังคับการกองปราบพิเศษจะตื่นเต้นยินดีสักเพียงไร ได้การละมาโนชผมจะยกกำลังไปเดี๋ยวนี้รอผมอยู่ที่นั่นเลิกกันนะ พูดจบท่านผู้บังคับการก็วางหูโทรศัพท์ไว้ตามเดิมแล้วลุกขึ้นอย่างรีบร้อนเอื้อมมือหยิบหมวกแก๊ปพาตัวเองออกจากห้องไปโดยรวดเร็ว